กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm นะครับ ซึ่งในวันนี้พี่ก็จะมาเอาชีวิตรอดโดยการใช้เตียงเลเวล1นะทุกคนว้าว <laughs> ต้องบอกเลยว่าใช้เตียงเลเวล1นะฮะจะเอาชีวิตรอดนั้นค่อนข้างที่จะยากนะฮะคุณผู้ชม ก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้พี่ The Joy ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะช่วงนี้ยอดวิวก็หายไปแบบเยอะมากนะทุกคน <laughs> โอเคเรามาดูกันว่าเอาชีวิตรอดโดยการใช้เตียงเลเวล1นะฮะจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะฮะเอาแล้วพี่ The Joy พี่ใช้เตียงเลเวล1แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของไหนยังจะต้องใช้เงินอัพของนู่นนี่นั่น แถมอัพประตูก็โคตรจะแพงโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะมีวิธีของพี่นะฮะทุกคน <laughs> โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผม อยากจะสนับสนุนก็ทำได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ มันจะช่วยให้คนอื่นเห็นคลิปวิดีโอของผมได้เยอะขึ้นนะครับ หรือใครอยากเลี้ยงกาแฟร้อนๆผมก็ได้นะครับ ที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนอนสู้ผีอีกครั้งนะทุกคน เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาที่นอนละกันนะทุกคน ผมก็จะนอนห้องนี้ละกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาเจอกับผีเสื้อแดงนะทุกคน โอเค ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเตียงเลเวล1ของเรานะ ซึ่งจะผลิตเหรียญแค่1เหรียญนะทุกคน <laughs> ผมจะมาอัพเตียงอุ้ย no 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 ไม่ใช่อัพเตียงฮะทุกคน อัพประตูนี่ <laughs> เราจะไม่สามารถอัพเตียงเลเวล2นะฮะทุกคน EP นี้นะฮะบอกถึงเอาชีวิตรอดนะฮะ ก็จะเป็นแนว Survivor นะฮะทุกคน ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอดนะฮะทุกคน <laughs> คนอื่นเราไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ให้เรารอดนะฮะทุกคน <laughs> โอเค ผมก็จะมาช้อปปิ้งนะฮะทุกคน <laughs> เรามาช้อปปิ้งนะทุกคน มาหลุดของนะฮะทุกคน <laughs> โอเค คนนี้มีฮะทุกคน คนนี้มี เฮ้ย พีมาหาผมหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะทุกคน โอเค เหมือนกับว่าห้องว่างก็สามารถสร้างได้ใช่ปะทุกคน ไม่ได้ว่ะ แล้วมันก็ไม่เสียตังของพี่ด้วยนะ เออ <laughs> มันก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะทุกคน เฮ้ย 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 ได้เหรอ เฮ้ย ได้เหรอ <laughs> เฮ้ย ได้เหรอทุกคน ถ้าแบบนี้ผมก็ขายผมก็มีเงินแล้วดิทุกคน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดทุกคน สุดยอด ว้าว สุดยอดทุกคน ได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะฮะทุกคน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย มันสามารถสร้างได้ตลอดปะ ไม่ได้ฮะทุกคน โอเค ผมซื้อตู้เกมนะทุกคน แหม ทีนี้ก็คือผมจะเน้นอัพประตูแล้วก็ซื้อตู้เกมนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะซื้อแร่นะทุกคน แร่ก็จะเป็นแหล่งหาเงินให้เรานะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็จะหาเงินก่อนนะ <laughs> อุ้ย มีเงินแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> ดันใหม่คือโคตรดีฮะ พี่ว่าอันนี้มันเป็นบั๊กนะทุกคน <laughs> เฮ้ยซึ่งสร้างของเนี่ยมันไม่เสียตังค์เรานะทุกคนสังเกตข้างบนนะมันจะไม่เสียเงินนะทุกคน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโยเฮ้ยโยมีเงินแล้วเนี่ยเฮ้ยโย แต่เราก็เอ้ยผีมาผีมาผีมา ผีมาซื้อปืนก่อนซื้อปืนอุ้ยผีวิวสี่ what the what the what the
โหยหาความรักความเมตตา
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็สร้างแล้วก็รีบหลุดนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวมันจะเหมือนตาเมื่อกี้นะฮะเรากำลังหลุดแล้วก็ผีมาพังประตูเรานะทุกคน แบบนี้มันก็ จะตายก่อนนะทุกคน <laughs> โอเคผมก็จะอัพประตูก่อนนะทุกคน มีห้องว่างปะ อันนี้ห้องว่างนะทุกคน โอเคห้องว่างแล้วก็สร้างฮะสร้างฮะ สร้างเยอะๆเลย ผมจะได้มีเงินนะฮะทุกคน ครั้งนี้คือสร้างได้ไม่เยอะเท่าเมื่อกี้เลยนะทุกคน สร้างได้แค่นิดเดียวฮะ ได้อีกปะไม่ได้ละ โอเค เราสร้างตรงนี้ฮะ <laughs> เหมือนเราช่วยเพื่อนเลยนะทุกคน <laughs> โอเคก็ยิงผีไปก่อนผีจะได้เลเวลขึ้นช้าหน่อยฮะทุกคน โอเคเยี่ยมโอเคすごいすごいすごいผมอยากจะซื้อตู้เกมก่อนนะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นห้องเพื่อนนะทุกคนผมช่วยเขาซื้อแล้วก็ช่วยเขาขายทิ้งฮะ <laughs> อ่ะเหลือให้เขาอันหนึ่งก็ได้ <laughs> โอเค ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายฮะทุกคนโอเค ได้ตู้เกมมาอันหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ย what <laughs> what the โอ้โหอ่ะเราช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคน ยิงผีก่อนเดี๋ยวเขาจะตายฮะ เอาซื้อดิ อ่ะอัพ ยิงยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน ช่วยกันยิงแบบนี้แหละ ช่วยกัน ยังพังปืนพี่อีกนะทุกคน <laughs> โอ้โห ดื้อเกินผีคนนี้โคตรดื้อเลยนะทุกคน <laughs> พี่ต้องหาเงินเองนะทุกคนตอนนี้คือ <laughs> โอ้ยเฮ้ยคนนี้ได้ปืนดีว่ะทุกคน ไหนวะเฮ้ยเขาซื้อตู้เกมได้ มา100มาเอามาเลย มา เฮ้ยผีมาหาผมหรือเปล่า ไม่อยู่ฮะเฮ้ยมาหาคนนี้อีกละ <laughs> โอเคเราช่วยเขาฮะทุกคนเราช่วยเขา ช่วยกันทำมาหากิน ตรงนี้มันซื้ออันนี้ได้แล้วเหรอ ไม่ได้ นึกว่าได้ฮะทุกคน โอเค อัพมา อัพ เฮ้ย เฮ้ย พังทำไมครับเนี่ย <laughs> โอ้โห เฮ้ย มีตู้เกมให้หลุดนะทุกคน ทำยังไงก็ได้ให้เราเอาชีวิตรอดได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนคนหลุดนะทุกคน คนนี้แล้วกัน มันก็ยิงผีไม่ถึงปะ พี่ช่วยไขทิ้งแล้วกัน ซื้อโกยทุกคน ซื้อโกย เหลือให้เขาอันนึงฮะ โอเค โอ้โห <laughs> โคตรดีฮะทุกคน โคตรดี บอกได้เลยว่าโคตรดี <laughs> โอเค ผีมาหาผมฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ ไม่ค่อยจะกลัวฮะ มั้ง ไม่กลัวอะไรล่ะ <laughs> ไม่กลัวอะไรล่ะ โอ้โห มันตีผมค่อนข้างแรงฮะทุกคน ไปละ <laughs> รอดฮะ โอเค คนนี้ ขอหน่อยละกัน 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 ขอนะ ขอนะเพื่อน อย่ากดกันนะ <laughs> พี่ขอนะ โอเค เดี๋ยวจะอัพประตูนะ ทุกคน ซื้อตู้เกมก่อนนะฮะ โอเค ใกล้ได้แร่แล้วฮะทุกคน โอเค เยี่ยมฮะ แหล่งหาเงินเราก็ได้แล้วนะทุกคน คนนี้ก็สงสารเขาฮะทุกคน <laughs> พี่สงสารเขา แหม่ เฮ้ย ทำไมไม่ซื้ออะ มีเงินเยอะทำไมไม่ซื้ออะ ซื้อดิ ซื้อตู้เกมเยอะๆเนี่ย <laughs> โอเค คุณทำได้ดีมาก <laughs> ใช่ มหัศจรรย์ โอ้โห ใช่แล้ว มหัศจรรย์ นี่ไง มหัศจรรย์ฮะ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ เอ้า ชนะเฉยทุกคน พี่ยังไม่ทันได้ทำอะไรนะทุกคน <laughs> โอเค ก็คือว่าเราเอาชีวิตรอดได้สำเร็จนะทุกคน ก็สามารถเอาไปทำดูได้นะ มันสนุกกว่านอนรอนะทุกคน โอ้โห ไปหลุดของแล้วก็มาพัฒนาห้องของตัวเองนะทุกคน ก็ได้ประสบการณ์เล่นใหม่ๆนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้พี่เอาชีวิตรอดแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะ คอมเมนต์มาน่าสนใจ พี่ก็จะเอามาทำคลิปนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกัน EP หน้านะฮะ บ๊ายบายครับ